ดีแม็ก Highlander ค่ะ เข้ามาดัดแหนบแล้วก็เปลี่ยนโช้ค PT Auto Speed แกน 20 ค่ะ กระต่ายจากร้านสตางค์ล้อโตธิดาเซอร์วิสมาแล้วค่ะ วันนี้ขออนุญาตมาส่งงาน ดีแม็ก Highlander คันนี้ค่ะย้ายแหนบลูกค้าย้ายแหนบมาเนาะแล้วก็ไม่ได้ดัดแหนบค่ะ แต่ว่าลูกค้าใส่เป็นตรงเตงตัวยาวไป ก็เลยวันนี้ลูกค้าก็ต้องการเข้ามาให้ช่างแบงค์ดัดแหนบให้ค่ะ แล้วก็ เปลี่ยนโช้คหลัง ไปด้วยเลยนี่ค่ะแต่เราหลังจากช่างได้คุยรายละเอียดอะไรกับลูกค้าเสร็จแล้ว เราก็มาเริ่มงานกันเลยค่ะ ด้วยการถอดค่ะ ถอดออกให้หมด มีอะไรก็ถอดออกให้หมดเพื่อเอาแหนบออกมาค่ะ ดีหน่อยแดดไม่ค่อยร้อนเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวดึงลงมาอึ๊บนี่ค่ะ เดี๋ยวยกแหนบลงก่อนนะคะ อึ๊บได้ไหมเหนื่อยค่ะ มันหอบแค่รอบแรกก็หอบแล้วคิดดูดินี่ค่ะแหนบรถลูกค้ายังไม่ได้ดัดก็ทรงนี้เลยไปค่ะโชคดีที่ลมเย็นๆไม่ร้อนเท่าไหร่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะไปค่ะยกไปวางรอช่าง เราก็ไม่ต้องลีลาค่ะแต่ดูหน้าสิ <laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้วช่างเขาก็ถอดเสร็จเขาก็ยกมาวางเหมือนกันโอเคเอามาเทียบระยะแล้วเดี๋ยวช่างเขาจะวัดอันนี้ตรงเตียงยาวๆนี่คือเป็นตรงเตียงที่ลูกค้าใส่มาค่ะแล้วก็อีกตรงเตียงอันนี้ก็เป็นตรงเตียงเดิม ที่ลูกค้าเอามาให้ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการวัดหาระยะค่ะตามที่ลูกค้าสั่งกับช่างไว้นะคะตรงนี้แต่ก็ไม่แน่ใจว่าเขาสั่งกันยังไง <laughs> เพราะเขาคุยกันเราก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะคะแต่ว่าเอาเป็นว่าขออนุญาตมาส่งงานแล้วกันเนอะถ้าลูกค้าท่านใดสนใจยังไงคุยรายละเอียดเนี่ยโทรมาคุยกับช่างดีกว่าหรือถ้าให้ชัวร์สุดขับรถเข้ามาให้ช่างดูให้มันจะคุยกันง่ายกว่าถ้าเห็นทรงรถเห็นของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่าใช้จ่ายในการดัดแหนบโดยประมาณเริ่มต้นที่ 1,200 บาทค่ะ นี่ค่ะช่างเขาก็ดัด แล้วก็มีหน้าที่ยกช่วยยกขึ้นยกลงค่ะ รอบแรกนี่จะดัดหาระยะก่อนค่ะช่างเขาก็กะระยะโดยประมาณเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะได้ประมาณไหนเชื่อไหมว่าคันนี้ เราใส่กันอยู่3รอบค่ะก็คือดัดเสร็จประกอบแล้วก็ไปใส่ที่รถ ดัดเสร็จประกอบแล้วก็ไปใส่ที่รถดัดเสร็จประกอบแล้วก็ไปใส่ที่รถจนได้ค่าระยะที่แบบ โอเคแหละทรงนี้แหละลูกค้าชอบแต่ก็ ข้อดีข้อเสียช่างก็แจ้งลูกค้าไปแล้วเนาะว่าถ้าเนื่องด้วยจากว่ารถลูกค้าเนี่ยยางใหญ่พอยางใหญ่เนี่ย เวลาเลี้ยวอ่ะไม่ใช่เลี้ยวสิเวลาขึ้นสะพานรถมันเอียงเนี่ยจะขูดซุ้มล้อหน่อยนะคะซึ่งตรงนี้ช่างก็ได้แจ้งลูกค้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่ายางมันใหญ่ก็แค่เปลี่ยนยางให้มันเล็กลงก็ได้แต่ว่าเปลี่ยนยางมันก็หลายบาทเนาะแต่ นี่ค่ะช่างเขาก็กดส่วนแต่ก็ยกขึ้นยกลงอยู่อย่างนี้แหละค่ะ นี่เป็นสะพานโค้งไปเลยค่ะ เหมือนจะเสร็จนะตอนแรกนึกว่าเหมือนจะเสร็จ อ่ะได้ตำแหน่งตามที่ช่างต้องการแล้วก็นั่งลงเลยค่ะประกอบค่ะ <laughs> แต่คลิปเนี่ยแต่คือต่ายจะถ่ายแค่นี้เพราะว่าไม่งั้นโทรศัพท์เอาเมมมันจะเต็มใช่ไหมแต่ก็จะถ่ายได้แค่นี้อากาศก็ร้อนด้วยโทรศัพท์ก็แบตใกล้จะหมดด้วยก็ แค่นี้ส่วนอีก2รอบเนี่ยต่ายจะไม่ได้ถ่ายไว้ ก็จะถ่ายไว้แค่นี้เรียบร้อยค่ะยกมาเลยค่ะยกแหนบมาทั้งตับเลยค่ะ เสร็จแล้วประกอบค่ะ ช่างหนูก็เก่งมากเลยค่ะ ใส่เข้าไปค่ะ นี่อันนี้คือรอบแรกนะ รอบ2รอบ3นี่คือใส่น่าจะไม่ได้อัดไว้อะค่ะเพราะว่าโทรศัพท์มันเต็มแล้ว นี่ค่ะ อันนี้เมื่อสักครู่นี้มันหนักมันติดสายเบรกตรงนั้นนะคะช่างก็เลยต้องมาช่วยกันยกไม่งั้นมันจะไป แขวนกับสายเบรกเดี๋ยว มีปัญหาค่ะช่างก็เลยมาช่วยกันสองฝั่ง นี่เหมือนจะเสร็จนะ เหมือนจะเสร็จนะ <laughs> โอเครัดให้เรียบร้อยค่ะ รัดตรงเตงเนี่ย ใส่แป้นค่ะใส่ก็น็อตเดี๋ยวก็ถอดโชคออก พอเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะวัดระยะแล้วก็เอาโชคมาใส่ ดูดิ นี่ค่ะขึ้นแม่แรงก็เข้าไปเนี่ยช่างวัดระยะอันนี้คือรอบแรกช่างวัดสรุปแล้ว ได้ค่าที่แน่นอนยกลงค่ะยกลงเพื่ออะไรเพื่อไปดัดหาค่าที่ชัวร์ที่ หาค่าตำแหน่งที่เราต้องการว่าจะต้องดัดลงมาอีกกี่นิ้วค่ะนี่ค่ะ1คันนะ3รอบมาเหมือนถอดแหนบดัดแหนบ3คันนะคะ <laughs> แต่ทำไงได้เรารับงานมาแล้วเนาะก็ต้องทำค่ะ ไม่ไหวแล้วแต่ก็เริ่มจะไม่ไหวแล้ว <laughs> โอเค อัดค่ะนี่น่าจะรอบ2หรือรอบ3แล้วแต่ก็จำไม่ได้ <laughs> แต่เราก็ทำเหมือนเดิมนะเสร็จเรียบร้อยอันนี้ได้ตำแหน่งแล้วโชคเลยค่ะเพราะว่าเมื่อกี้ช่างเราดูหน้าดิหน้าคือแบบยิ้มแบบโอ้ย <laughs> กว่าช่างจะหาระยะได้ตำแหน่งได้โอเคเสร็จเรียบร้อยก็ใส่โชค PT Auto Speed แกน20ไปเลยค่ะนี่ค่ะช่างเขาก็มุดเข้าไปใต้ท้องรถเพื่อทำการใส่โชคค่ะ ส่วนต่ายก็รอสักครู่ค่ะขออนุญาต ฉีดโซเน็กให้มันลื่นก่อนมันจะได้ใส่โชคง่ายๆปรึ๊บนี่เลยจ้า โชคเลอะเดี๋ยวเช็คให้ค่ะรอสักครู่หนึ่งโอเคนี่สติกเกอร์ประกันแปะไปให้ที่โชคเลย เรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มุดออกไปค่ะเพื่อทำการเอาล้อมาใส่ที่รถค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ที่ร้านเนี่ยยังไม่ได้รับย้ายแหนบนะคะ เพราะว่ามันไม่มีพื้นที่เนาะรับแค่ดัดแหนบแล้วก็เปลี่ยนโช้คโหลดหน้าโหลดหลังจัดทรงประมาณนี้ค่ะ แต่ก็จะทำได้แต่เป็นบางรุ่นเนาะพวก Ford Pajero หรือ SUV เงี้ยที่ร้านไม่ได้รับทำเลย โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ ทรงก็ประมาณนี้เลยลูกค้าโอเคเราก็โอเคเนาะเดินทางปลอดภัยขอบพระคุณมากเลยนะคะ รอนานมากเลยค่ะเนี่ยลูกค้าเกรงใจลูกค้ามากเลยขอบพระคุณค่ะที่เข้ามาใช้บริการที่ร้าน เดินทางปลอดภัยนะคะ